ครั้งเราชนะสามครั้ง
ชนะสามครับ
แพ้กี่ครั้ง
แพ้หนึ่งเสมอหนึ่งครับ
แพ้เสมอหนึ่งโอ้เริ่มทิ้งห่างเลยนี่
ครับผม
ใช่ไหมสามครั้ง
ใช่ครับ
ไฟท์ที่แพ้แพ้ใครมาพี่
อะไรนะครับ
ไฟท์ที่แพ้แพ้ใครมา
ก็หมายถึงชกกับคนนี้นะ
ใช่ครับ
ก็มีชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งเนี่ยครับ
อ่า
อ๋อคือ
กับคนนี้ครั้งที่ห้า
อ่า
คนนี้เลย
ครับผม
ไปไปไปไหมแบบอยากจะขึ้นชั้นไหมหรือยังไง
ก็
ได้เขาลูกโอมยัง
ตอนนี้ไม่คิดขอแค่ว่ามีรายการทุกเดือนแหละครับผม
อ่าอ่าแล้วแต่พี่โอมนะ
ขอแค่มีรายการทุกเดือนครับ
เอาเนี่ยเนี่ยเอาเอาขอเลยขอโปรโมเตอร์เลย พี่โอม
วันวันนี้วันนี้แบบคือแบบไม่ได้ไม่ได้อยู่ไปอยู่ที่มุมแต่ก็บอกน้องทุกคนว่าให้สู้ให้สุดทำหน้าที่เต็มที่พี่โอมไม่ไม่มีอะไรให้เอาเอาไปสองหมื่นแล้วกัน
ครับผม โอ้โหนี่ไม่มีอะไรให้ นี่ค่ะไม่มีอะไรให้นะนี่
ขอบคุณมากนะคะของเขาลูกโอมเลยลูก
นี่ฮะ
ไฟหน้าดีกว่านี้นะลูก
ของเขาเลย
อ่า
โอ้ย
นี่ฮะ
น้องทั้งคู่ครับจะไปอยู่ที่มุมไหนมันก็ไม่ได้แล้วก็ทำทำหน้าที่
อ๋อก็เลยเป็นกลางเป็นกลาง
ถือไว้เลยหนูอันนี้ลูกโอมให้หนูนะเนี่ย
คือ เจ้านั่นก็เจ้าซันก็น้อง
ครับผม
แก้วกังวานก็น้องตั้งแต่น้องมาอยู่ที่ทีเด็ดเก้าเก้าก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วครับ ความศรัทธาในตัวเองได้พูดได้คุยกัน ความตั้งใจของน้อง น้องเก่งได้มากกว่านี้ครับ แต่ก็วันนี้สามสิบสามไฟต์ไหมลูกสามไฟต์ไหม
ครั้งเนี้ยครั้งที่ห้า
ไฟต์ห้าห้าไฟต์แล้วครับ
โอ
อ๋อมาเอา
ห้าไฟต์
้
ถ้าเกิดมาอยู่นี่ก็ครั้งที่สามครับ
ครั้งที่สาม
อ้าว
สี่ถ้าเกิดไปต่างประเทศนะ
เท่ากับว่าเราอยู่ทีเด็ดเก้าสามไฟต์ชนะรวดเลย
ใช่ครับ
โอ้
ครับ ก็เขาเขาเขาเก่งมาก ๆ อยู่แล้วครับแต่ว่าด้วยช่วงช่วงที่ผ่านมาอาจจะอะไรแล้ว
อืม
ก็ได้เข้าไปพูดคุยกับเขาแล้วก็ ผมก็ทำในสิ่งที่ผมทำแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นก็ขึ้นอยู่กับน้องครับ น้องเขารักผม น้องเขารักเฮีย แล้วก็วันนี้น้องก็ทำได้อีกไฟต์หนึ่งขอบขอบพระคุณมาก
ครับผม
ๆ ครับ
อ่า
ครับ
ขอบคุณครับ
อ้าวว่าว่ามีอะไรพูดกับแฟนมวยไหมอ่าอ่า
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าภรรยาของแก้วกระบาลเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ขอบขอบพระคุณจริงๆค่ะ
อ่า
ที่แบบว่าทั้งโปรโมเตอร์แล้วก็แฟนแฟนคลับยังติดตามอยู่ค่ะ แล้วก็คุณพี่สื่อพี่สื่อมวลชน
เพราะว่า เดี๋ยว
แล้วก็สื่อมวยทุกคนค่ะที่ยังเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามแก้ววันอยู่ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่รู้ว่าเดี๋ยว
อ่าเอาละครับยินดีนะครับ วันนี้มาเชียร์ถึงขอบเวทีเลยนะฮะนี่ฮะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พอดีเฮียอยู่